เทคนิคหาระยะการจอดรถด้านหลัง จากครั้งที่แล้วที่ครูทำวิธีการจอดรถด้านหน้าบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เอาจุด mark ของครูมาเป็นจุด mark ของผู้ขับครับ วิธีนี้เป็นวิธีหาจุด mark ของผู้ขับเองครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ แต่ละคนจะมีจุด mark ไม่เหมือนกันนะครับ และคราวนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ให้เราจอดรถเว้นระยะห่างตามที่เราต้องการก่อนว่า เราต้องการระยะของการจอดแค่ไหนครับตัวครูเนี่ยนะครับครูชอบระยะการจอดประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำวิธีเดิมครับเพียงแค่เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถ และเราไปหาจุด mark กันก่อนอื่นเราก็ขึ้นไปหาจุด mark กันครับนี่ครูจะใช้วิธีการมองเข้าไปในกระจกมองข้างครับ แนะนำวิธีนี้เหมาะสำหรับรถของตัวเองนะครับที่ไม่ได้ปรับกระจกหรือปรับเบาะบ่อยๆครับเอาล่ะคราวนี้ครูมองเข้าไปในกระจกสังเกตไหมครับครูจะเห็นขอบฟุตบาทอยู่ด้านล่างสุดของกระจกมองข้างครับเห็นไหมครับนี่นะครับและเราจะจำตำแหน่งนี้ไว้ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามา test กันคราวนี้เราก็มา test กันครับนี่ครูจะถอยหลังเรื่อยๆนะครับและเดี๋ยวจะให้ขอบฟุตบาทเนี่ยอยู่ด้านล่างสุดของกระจกมองข้างแบบนี้ครับนี่ได้ตำแหน่งแล้วครับนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าระยะของการจอดจะเป็นระยะที่เรากะไว้เมื่อกี้ไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ไงนะครับได้ระยะเมื่อกี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปดีๆนะครับ และคงจะเข้าใจความหมายที่ครูสอนนะครับ ว่าใช้สำหรับในการหาจุด mark ครับ